ระบบออฟกริดนะครับไอ้หก หกกิโลวัตต์ ก็ หกพัน วัตต์นั่นแหละครับ ใช้แผง สิบแปด แผง ก็เข้าไปใช้ในบ้านนะหลังนี้ มีแอร์ มีตู้เย็น มีไฟ มีปั๊มน้ำ อินเวอร์เตอร์ หก เค ดับเบิลยู หกพัน วัตต์
ยังไง
แล้วก็ charger นะครับ หกสิบ แอมป์ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับ กดปุ๊บถึงขึ้น ก็ตอนนี้แบตเต็มแล้วครับ ไฟกำลังชาร์จ ตอนนี้ ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ไฟชาร์จเต็มละ ใช้แบต สิบหก ลูกนะครับ ลูกก้อนละร้อยแอมป์ ตัวนี้
ไม่เข้าใจ
ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ เพจ โซลาร์เซลล์โคราช
ปิดเปิดแค่
ก็ร้านอยู่พะเนาครับ
ตรงจุดนั่นแหละแต่แค่น้ำแบบ ปิดลูกศร
นี่ฮะ วิวสวยด้วยที่นี่ ไฟมาไม่ถึง
ใช้แอร์ได้ทำไมใช้ปั๊มน้ำไม่ได้
อืม โอเคครับ สวัสดีครับ